เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ ไม่สบาย ถ้า เพิ่งทานข้าวมาขออนุญาตนะคะ คือถ้าหลายๆคลิปอย่างเงี้ยค่ะ สักสองสามคลิปเนี่ยมีนาเนี่ย เสียงแหบนะ ก็ขออภัยด้วย มี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าให้พักผ่อน แต่ว่าลูกชายก็ต้องทานนะคะ ทานเก่งมาก ขอขนมทุกวัน แล้วก็สามีก็ต้องทาน ก็เออ ก็ไหนๆทำแล้วก็ถ่ายวิดีโอออกมาให้ดูเลยแล้วกันนะคะ วันนี้เป็นอาหารเย็นค่ะ อาหารเย็นเนี่ยที่ทำแบบสไตล์แขก มีอะไรในบ้านเอาออกมาทำหมด มีมันฝรั่งอยู่นิดหน่อย มีนั่นมีนี่อยู่นิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ว่า มีนาทำแป้งเองค่ะ แป้งก็จะเป็นแป้งตอร์ติญ่านะคะ ไม่ต้องพักแป้ง แล้วก็ออกมานุ่มๆ ไปเจอกับแป้งตอร์ติญ่าอย่างเงี้ย อร่อยมาก ไปเริ่มทำกันเลยไหมคะ ง่ายๆเลย มีนาทำได้ขนาดตอนไม่สบายทำได้ ใครๆก็ทำได้ สามารถเปลี่ยนเนื้อแกะนะคะ เป็นเนื้อวัว เนื้อหมู หรือเนื้อไก่อะไรก็ได้ที่เราชอบเนาะ ไปค่ะ ไปทำกันดีกว่า เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีมันฝรั่งเนี่ยค่ะ มันฝรั่งหัวเล็กนะคะ สักกี่หัวก็ได้แล้วแต่เรา แล้วก็มีแครอท แครอทเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหั่น หั่นแบบไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ แต่ว่ามีนาจะหั่นเป็นแบบยาวๆ หั่นเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ อืม คือมีนามีอะไรในบ้านมีนาก็มาทำอะเนาะ อย่างเนื้อเนี่ยก็มีอยู่หน่อยนึงค่ะ มีอยู่ประมาณ สองร้อย หรือ สองถึงสองร้อยห้าสิบ กรัมอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาทำ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่หนึ่งหัว ใครมีหอมใหญ่หัวเล็กๆก็จะดีมากเลยนะ มีนาก็หั่นสีธรรมดา อืม เรียบร้อย เราจะตั้งไฟ ตรงนี้เลยแล้วกัน เราจะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ หรือว่าน้ำมันพืชธรรมดาก็ได้ค่ะ ลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะ เพราะว่า มีนาจะเอาไอ้ตัวมันฝรั่งเนี่ยค่ะ ลงไปจี่ในกระทะให้เขามีสี ให้เขามีสีแบบสีไม่ไหม้หน่อยๆก่อน เท่านั้นเอง อืมค่ะ ระหว่างรอ เราก็มาดูหม้อใหญ่ หม้อใหญ่เนี่ย เดี๋ยวจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึง เสร็จแล้วตัวนี้ค่ะมันเป็นมะมะเขือเทศแช่แข็งนะคะ ใช้เป็นมะเขือเทศธรรมดาก็ได้ ใช้เป็นมะเขือเทศกระป๋องก็ได้ มีนาหั่นเต๋าเอาไว้ค่ะ ประมาณสามลูก เดี๋ยวจะใส่ลงไป เนี่ยเราก็ผัดรอไปแบบนี้แล้วค่ะ ปิดฝารอไป มะเขือเทศยังไม่ละลายดีนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราเอาตัวเนี่ยค่ะใส่ลงไปเลย ตัวเอ่อมันฝรั่ง คราวนี้เราจะใส่พวกแครอทลงไป แครอทก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่นะ อันสุดท้ายยังไม่ได้ปิดแก๊สนะ ใส่เนื้อลงไปค่ะ พริกไทย มีนาใช้เนื้อแกะนะ ใครใช้เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ก็ได้นะคะ เกลือค่ะ คนค่ะ คนนิดหน่อย คนให้ทุกอย่างเข้ากัน ในนี้นะคะจะมีพริกป่นนะคะ พริกป่นเกาหลีหรือว่าพริกแบบไม่เผ็ดอ่ะ มีพริกไทย อันนี้พริกป่นประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือป่นนิดหน่อย จริงๆต้องใส่ผงยี่หร่าลงไปด้วย แต่ว่ามีนาไม่มี ไม่เป็นไร ใครอยากใส่ใบกระวานก็ใส่นะคะ มันทำได้สองแบบ คือใส่เนื้อลงไปเสร็จแล้วก็อบในเตาอบได้เลยค่ะ จนเนื้อเปื่อย หรือตุ๋นกับไอตัวเนี่ยค่ะ ตุ๋นกับตัวหม้อได้เลย จนเขาเปื่อยได้เหมือนกัน ทำได้สองแบบนะ ใครอยากทำแบบไหนก็ได้ แต่ว่าวันนี้มีนาตุ๋นเอาละกันเนาะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง แค่ครึ่งเดียวค่ะ ครึ่งเดียวของเนื้อ ตุ๋นไปเลยค่ะ ไฟอ่อนๆ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแผ่นแป้งตอร์ติญ่ากันเถอะ ง่ายๆนะคะ ใช้ผงฟู หั่น หั่นแนวไหนก็ได้ มีนาไม่ใช่แบบว่าสายเชฟเนาะ มีนาสายแม่บ้าน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ใส่ลงไปในหม้ออีกรอบ สามีมีนาชอบกินแบบนี้นะ คือแบบเนี้ยก็เสิร์ฟได้เหมือนกัน ปิดแก๊สเลยค่ะ เนี่ย เสร็จเรียบร้อย ใครจะต้มให้แบบว่าให้เนื้อเขาเปื่อยเลยก็ได้ แต่ว่าสามีมีนาชอบกินแบบเนื้อแบบแดงๆนิดนึงอ่ะ ก็แค่นี้แหละ นมนะคะ นมครึ่งถ้วยตวง ตัวนี้เป็นตอร์ติญ่านะคะ ตอร์ติญ่าที่ใช้ผงฟู นมครึ่งถ้วยตวงแล้วก็น้ำค่ะ จะใช้น้ำอุ่นน้ำเย็นก็ได้ค่ะ มีนาใช้นมเย็นกับน้ำร้อน ผสมกันมันก็จะอุ่นพอดีอะ ครึ่งถ้วยตวง จะใช้เป็นแบบอุณหภูมิห้องก็ได้ น้ำครึ่งถ้วยตวง นมครึ่งถ้วยตวงนะคะ น้ำมันพืชค่ะ สองช้อนโต๊ะ มีนาใช้น้ำมันมะกอก เกลือป่นหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ยประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่ง มีนาก็ใส่ไปสามก้อนนะเนาะ ผงฟูค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้ว แป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือแป้งขนมปังก็ได้ค่ะ มีนาใส่ไปสองถ้วยตวงก่อนนะ เดี๋ยวปั่นทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ปั่น ดูเนื้อแป้งสักหน่อย ยังไม่ได้ค่ะ ยังเหลวเกิน เดี๋ยวจะเติมอีกประมาณ เอ่อ เติมอีกเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เนี่ย ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะ นวดแป้งนิดนึงนะคะ ก็คือนวดในเครื่องแล้วนั่นแหละ แต่ว่าสำหรับคนไม่มีเครื่องเนี่ย มีนาก็เอาออกมานวดให้ดู แป้งก็จะเป็นแบบ นุ่มๆค่ะ แต่ว่ามันไม่ติดมือ เราสามารถเติมแป้งเพิ่มได้ ใช้แป้งเค้กไม่ได้นะตัว ใช้ทั้งหมด สองถ้วยตวงกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ สามารถเติมแป้งได้ นี่ไง จะออกมาเป็นแบบนิ่มๆแบบนี้ค่ะ จะพักแป้งไว้นะคะ แต่ว่าคือถ้าใครเหลวเกินไปเนี่ยไม่มีปัญหาโรยแป้งลงไปเลยค่ะ โรยแป้งแล้วเราก็นวดต่อแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย ไม่เป็นไร ไม่ต้องแข็งมากนะคะ แป้งแต่ว่าไม่ได้นิ่มมาก เอาแบบกลางๆกำลังดีแค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะ มาเดี๋ยวเราพักแป้ง พักแป้งไว้สักสิบห้านาที เดี๋ยวเราพักแป้งไว้สักสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันต่อ โรยแป้งค่ะ ไม่ต้องโรยเยอะแบบมีนานะ มีนาก็มือหนัก อ่ะ ปั้นมันก็กลมๆ เอาก้อนแรกนะคะ ก้อนไหนก็ได้อะ อันนี้ปิดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวแป้งเขาแห้ง เนี่ย แล้วก็ตบเอาแป้งออก แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปนาบกับกระทะได้เลยค่ะ กระทะเนี่ยตั้งไฟกลางนะคะ ค่อนข้างร้อน เนี่ยพอเขาขึ้น bubble นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะขึ้น bubble เล็กๆ เราก็กลับได้เลย อ่ะ ไม่อย่างนั้นขนมปังจะแห้ง นี่ แค่นี้เอง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องปิดผ้าไว้นะตอนร้อนๆน่ะ ไม่งั้นขนมปังก็จะแห้ง เท่านี้เองค่ะ เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็มากินกับข้าวไอ้ตัวนั้นกันเนี่ยมันจะนุ่มๆอะค่ะ มันจะไม่เหนียวนะ มันจะไม่เหนียวมันใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะไม่เหนียวมันใส่ยีสต์นะ เอาค่ะ อืมอร่อย ทานจะทานให้ดู เห็นไหมคะ น่าทานไหม เป็นยังไง ก็ เนี่ย แบบ เสร็จแล้วนะคะ เยเม็ดง่ายๆเป็นไง มีนาหายแล้ว เสียงใสแหนวเลย อยากให้ทุกคนลองนะคะ ตัวนี้จะจิ้มแกงไก่ แกงเนื้อ พะแนงไก่ พะแนงเนื้อ ได้หมด มัสมั่นยิ่งอร่อย เหมือนที่ร้านก็ทำขายนั่นแหละ เหมือนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาทำขายค่ะ บอกเลยว่าสูตรเนี้ยต้องลองนะคะ อร่อยสุดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้มีนาด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครชอบอะ ไม่สมมุติแหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้เขาด้วยแหละ เขาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอันอื่นต่อไปนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ไม่ไหวจะเป็นลม ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ